ว่าทำไมระยะมันขาด ใช่หยอด ก็ไม่น่าจะทัน
พี่วุฒิเป็นไงบ้างครับรายการนี้
รายการนี้ก็ เอ่อ นึกว่าจะ ทำได้ดีแล้ว <laughs> ครับ แต่มาพลาดตรง เอ่อ ตรงช่วงสุดท้ายครับ มันจะต้องลงไปเขาน้อยแล้วก็ย้อนขึ้นมา แต่เราไม่ได้ลงไป แล้วก็เราไป ทางเส้นทางปกติ ครับ มันเลยระยะมันเลยขาด แล้วก็ไม่ได้ผ่านตัว W ดับเบิลยู เจ็ด รู้สึกว่า ก็ พลาด พลาดเอง อืม เหมือนจะเหมือนจะไม่พลาด
เรามารู้
แต่ก็พลาดจนได้
เรามารู้ตัวตอนไหนครับว่าเราพลาดแล้ว
เอ่อ เข้าเส้นแล้วครับ เข้าเส้นแล้ว แล้วก็สรุป สรุปนาฬิกา สรุปนาฬิกา ปรากฏว่า ระยะมันขาด ระยะขาดเราก็ เอาแผนที่ ที่วิ่งจริงของเรามาเปรียบเทียบกับ แผนที่ที่เราดาวน์โหลดของสนาม มันเลยขาดไป เราก็เลยเห็น ก็ ต้องเอาป้ายไปคืนเขา บอกว่า เออ เราผิดพลาดเอง ไม่ขอรับรางวัล
ในส่วนความรู้สึกระหว่างวิ่ง ตอนนั้นมีอะไรคิดในใจมีแพลนหรือว่าตั้งเป้ายังไงบ้างไหมครับตอนนั้น
มันมีที่ห้า ที่เขาไล่อยู่ แล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเราหนี ครับ เรารู้สึกว่าเราหนี เรามีอาการปวดเข่านิดๆ เราก็ใช้ไม้โพ ใช้ไม้โพในการวิ่งใช้ไปเรื่อยๆ ครับ แล้วก็ น่าจะ น่าจะด้วย เอ่อ อาการ ลุกลี้ลุกลนด้วย คิดว่าพยายามหนีให้รอด จนหลุด พื้นที่ที่จะต้องลงไป
ซึ่งจุดนั้นเป็นจุดอับจุดบอดหรือว่าจุดยังไงบ้างครับสัญญงสัญญาณตรงนั้น
อืม มันไม่มี ไม่มีเจ้าหน้าที่ครับ
ประมาณตีเท่าไหร่ครับพี่วุฒิ
น่าจะสัก
พี่วุฒิส่งรูปภาพมาประมาณสองครึ่ง ถ้าย้อนกลับไปโดยประมาณ
อืม สองครึ่งมันคือเข้า เข้าเส้นแล้ว
อ่าอ่าโดยประมาณสองครึ่งที่เข้าเส้นใช่ครับถ้าย้อนกลับไปจุดนั้นประมาณตีเท่าไหร่ได้
ครับ ใช่ๆ ก็น่าจะสัก ตีสอง น่าจะได้
เพราะมันเป็นจุดสุดท้าย
เออ ใช่ ใช่
ก่อนที่จะเข้าเส้นชัย
ครับ
ฟีลลิ่งความรู้สึกตอนนี้นั่งดูกราฟดูแผนที่ไปใดๆมี
<chuckles>
มีมีความรู้สึกยังไงบ้างพี่ตอนนี้ นึกเสียดายเสียใจหรือยังไงบ้าง
ก็ เราพลาดได้ยังไง เออ ทั้งๆที่เราวิ่งกับนาฬิกาแล้วด้วยวันนี้ เราได้ดาวน์โหลดแผนที่ลงไป ก็ มันเหมือนกับช่วงจังหวะพอดี ช่วงจังหวะที่เรา ที่เรามอง ที่เรามองนาฬิกา แล้วนาฬิกาเนี่ย เวลา เวลาเราวิ่งตามเนี่ย มันก็จะขึ้นสี เส้นไหนที่มันยังไม่ได้วิ่ง มันจะเป็นสีชมพู เส้นไหนที่วิ่งแล้ว มันก็จะเป็นสีฟ้า
ครับ
อ่า พอเรา พอเราเห็นว่า เออ ในตำแหน่งตรงนั้นพอดีมันเป็นสีชมพู เราก็เลย เราก็เลยวิ่งตาม ตาม ตามแผนที่เหมือนเดิมครับ แต่เราพลาดตรงที่ว่าเราไม่ได้ดูแผนที่ที่เสื้อด้วย เออ เพราะตอนที่ถาม เอ่อ ตรง ซี พี สุดท้ายเนี่ย น้องเขาบอกว่าเหลือสามกิโล เหลือสามกิโล ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอะใจ เพราะว่าเราไม่ได้เปิด เอ่อ ระยะทาง ไม่ได้เปิดระยะทางดู เราดูเฉพาะแผนที่อย่างเดียว
ครับ
อ่า ถ้าเราเปิดดูระยะทางด้วย เราก็น่าจะรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ตอนนี้บทสรุปเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงครับ
ก็ไว้ <coughs> ไว้แก้ตัวครับ ผมไว้แก้ตัวในสนามหน้ากันอีกครั้งว่า เออ เอ่อ ความ ความถี่ถ้วนของเราเนี่ย มัน มันมากพอแล้วหรือยังครับ
อะไรคือสิ่งที่ทำได้ดีและพอใจในสนามนี้ครับพี่
ในสนามนี้ก็ รู้สึกว่าการเติมพลังงานการวิ่งกล้ามเนื้ออะไรมันมันโอเค ครับ ช่วงที่ เรา เราเร่งก็เร่งได้ช่วงที่ เราเดินเพื่อที่จะ recovery ในบางบางช่วง เราก็เดินหลังจากนั้นพอเติมพลังงานไปสักพัก มันก็เริ่มมาเริ่มมาเราก็วิ่งอีกครับ
ฟื้นตัวเร็วขึ้น
ก็ฟื้นตัวเร็ว คือมันไม่ได้ ไม่ได้เฉาจน จบเรส
โอเคก็เป็นกำลังใจให้บิวกันต่อในสนามหน้าครับผม
สวยๆสวยๆไปเลยถ่ายรูปสวยๆเราแต่งหน้ามาเต็มๆแล้วไปถ่ายรูปนะครับ
แล้วมันแกล้งนี่พี่ว่า แล้วหัวเราะกัน เสียงดังเดียว
หน้าเส้นนะครับมีช่างกล้องนะครับ
ล่นกันจัดจัด
เราซื้อโปรเหมาเหมาอยู่แล้วนะครับ
ทำแรง
ห้าร้อยเก้า ขอแขนค่ะ
กิโลนะครับขออภัยนะครับที่หนึ่งหญิงระยะเจ็ดสิบห้ากิโล
และอีก
แบบ
อะไรวะเนี่ย
เอ่อ ถูกใจเหมือนได้ยอกได้
ไอตัวของผม
ได้แกล้งคน
แกล้งคน
นี่ใครวิ่งตาม
เพราะ
เลยแบบนั้น
ไปหนาวแล้วไปหนาวแล้ววิ่งตามแล้ววิ่ง
เออ หัวเราะฮ่าฮ่าซึ่งเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า
โชคดีสำหรับสวิฟเฟอร์สาม
ผู้ใหญ่หัวเราะฮ่าฮ่า
ดูแลนักวิ่ง
แล้วเสียงมันดัง
เดี๋ยวเรามาเจอกันที่เส้นชัยค่ะ
ว่าเละแต่ว่ามันลอดกันนะโมนี่
หมดสิทธิ์แล้วนะครับสามสิบเคหมดสิทธิ์แล้วนะครับ
เออ
หมดสิทธิ์วิ่งแล้วนะครับตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือกินหมูกระทะในขอบอ่างนะครับได้แค่นั้นนะครับไม่ได้วิ่งแล้วสามสิบเค
แล้วรู้ตั้ง ตอนที่วิ่งผ่านใน พี่สวัสดีกันแหละนะ
ระยะสิบสี่กิโลเช็คอิน
อ่า
คนนี้แหละ
นะครับมาถึงมาสแกน bib เช็คอินก่อนนะครับ
คนเนี่ยไม่คน
ไม่ต้องรอนะครับสแกน bib เช็คอินก่อนแล้วไปหลบลงหนาวนะครับ
ที่ปีเลยเหรอ เออ เราว่าสวัสดีครับมาเออแต่มันมันมืดแล้ว ซึ่งมันหมันหนังในพื้นที่บริเวณนั้นนี่
ระยะสิบสามกิโลมาเช็คอินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปหลบภัยหนาวกันข้างๆได้นะครับ
นึกไม่ออกว่าว่ามันที่หนังอะไร
หรือถ้าอยากถ่ายรูปนะครับหน้าเส้นตอนนี้ว่างมากเลยนะครับ
แต่ แต่คน
ช่างภาพเรานะครับรันเลิฟเวอร์นะครับ
คนในตามหลังผีมาเนี่ย พี่ไม่ได้ถามนะ
พร้อมถ่ายรูปให้ตลอดเวลา
ว่า
ว่า
นะครับ
บอกไปบอก
ว่าเห็นไหม
มีรูปสวยๆนะครับเรามี
ว่าพบไหม
这个。嗯，会议。